ยกที่3นะแลกศอกแลกบัตรกันนะ แดงนี่คอปเตอร์น้ำเงินนี่พันมงคลครับ บิดคออยู่เลยนะ ราคายังอยู่แดงนะ น้ำเงินมันก็ทำได้นะ เฮ้ยโดนใหม่แล้วเมานะไอ้แดงเมานะ เฮ้ย เฮ้ย แลกศอกกันนะคนเรา เหลี่ยมนี้นะคุณคู่ สองศอกนะ สองศอกนะ แลกกันอยู่นะวงใน แทงได้ไหมเอา มาต่ออีกแล้ว มาต่ออีกแล้วพันมงคลบางคน แลกกันคนละทีนะ ใครดีใครอยู่ ขวานคนละเล่มเอา อีกคนมัด ราคาก็ไม่หนีมากนะ กรรมการแยกออกมา วงในนี่น้ำเงินแดงนะวงนอกนี่น้ำเงิน ขวานเอาดิหมดยกครับ คู่นี้ได้เสียเลยนะครับ คู่รองนะครับ แดงนี่คอปเตอร์น้ำเงินนี่เป็นพันมงคลนะเฮ้ย ราคาขึ้นมาแดง 2-1 อ่ะตอนนี้น่าจะเบียดนะ เหลี่ยมมันดีนะ พันมงคลอ่ะ แทงแล้ว ไม่ให้คอปเตอร์ตีอ่ะ ไหลรองเหลือ 7-4 ตอนนี้พลิกได้เสมอมวยคู่นี้ ได้แข้งอีกแล้วแทง ขึ้นมานี่ทำได้ดีนะพันมงคลอ่ะ บิดไว้แรก บิดกันแยกกันแทง ผมดูไม่แพ้นะเงินยังไม่แพ้นะมวยอย่างเงี้ย บนโลกนี่เสียงเกี้ยวเลยนะ ยังไงบิด แทงแล้วไหมแทงข้างยกข้าง บิดแข้งซ้ายแทงได้ซ้ายได้ขวา แทงเอาดิตก ราคาก็ยังอยู่แดงอยู่เหมือนเดิมนะมวยนี่นะ พาเข้าไป พาแข้ง พาเข้าไปไล่แขนกันอยู่แข้ง เอาดิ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  เอาดิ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  เอาดิ ราคาไม่ไปอ่ะ น้ำเงินก็ทำได้นะเอ้ยแทง แทงน้ำเงินแทง เอาดิเอาดิแทงแทงอีกทีนึงยก3-1เลยเหรอเอ้ย ราคาไป3-1ได้ไงวะ แทง น้ำเงิน น้ำเงินทำแดงต่อ น้ำเงินทำแดงต่อเอา มวยอย่างนี้ไม่แพ้นะ ไม่แพ้นะมวยอย่างเงี้ย มวยอย่างนี้ไม่นะแพ้นะน้ำเงินนะยังไม่แพ้นะ มวยอะไรวะ มันแต่งตัวช้าพันมงคลอะนะครับ ราคาได้อยู่แดงประมาณ21แดงในคอปเตอร์น้ำเงินนี่พันมงคลครับ มวยไทยพลังใหม่ครับเวทีมวยราชดำเนินครับ ดูดิพลิกไหมพลิกยากนะแต่ว่าถ้าไปแลกวงในมันพลิกยากอ่ะต้องหมัดกับศอกเท่านั้นแหละ พันมงคลต้องใช้ศอกกับหมัดอ่ะ ที่จะพลิกเกมได้อ่ะ ถ้าแลกวงในเนี่ยเสร็จคอปเตอร์แน่ ถ้าวงในนี่เสียเปรียบอ่ะ หมัดอย่างเดียวอ่ะ แทงยกดิ ยก ไปแลกวงในก็เรียบร้อยอ่ะ เทรนเนอร์สอนยังไงเนี่ยมวยมันต้องใช้หมัด แพงเลยอย่างนี้แพงเลย หมัดอย่างเดียว เรียบร้อย หมดล็อกเริ่มเงียบเลยนะ ยอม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 เรียบร้อย ไม่เอาแล้ว สี่ยกสู้ได้สี่ยกสู้ได้ดีมาก ต่อกรรมการชูมือนะ ดูแล้วยอมเลยน้ำเงิน ยัง พันมงคลยังไล่ต่ออยู่นะ เลยก็20 วินาที10 วินาที10 วินาทีสุดท้าย หมดยก ตามภาพตามสายตาครับ พันมงคลหมดแรงไปก่อนนะเราก็หมดเพราะพันมงคลนะฮะ ไฟแดง คอปเตอร์ ก็ชนะเจ้าพันมงคลไปนะคู่รอง ก็ถือว่ากู้เชยกับ TBM ยิมได้นะ